ลำดับพระสัทธรรมเทศนาตั้งแต่กันทศพรกันเข้า นางพระเจ้าสาธุการหิมพานยาวกวงผลเก่าทวงต่างงานสัญจันทนาคันบทที่น้ำตาปีลิ้นตุกคนยินทุกของให้เหตุว่าสีแทนไทยผัดภาคจากบุรี ว่าหันนามประเวณีสีทอนเท้านาวสองอ่อนไปไกลสุดเวียนใส่เงาโยดที่พันนาละเพิ่นพรกลางลูน้ำยอมมาข้ามไปให้โหดพ่อมาหอดเข่าวงกูดพากะละลดปุดออกยังเพศเป็นฤาษีแพ้ไม่ตีทุกคำเศร้าไปหอดเท่าอันหนึ่งสือว่าสู้สโกพระมโนนานานาโยมนาม ว่าดูลาสปุริสาเจ้าทั้งหลายนอลาหญิงชายนมหนามาฟังเทศมาฟังธรรมยาสเหตุนาเศร้าสิได้ผัวผู้เฒ่ามากอดสาเคง เตียงตัวนี้ก็บ่ได้ขี่หายนิรพานมันตามมาบ่ได้ขาดนักปราชญ์เจ้าทั้งหลาย มาทำบุญทำทานให้เฮ็ดนาสีสุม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 จังสิได้ผัวหน่อยเมียนมมากอดอ่อนเคียงอยู่หมบหมบนานานายุบน้ำนะ ในตอนนี้เอาละถึงกันหาฟังว่าจาสิทธิตองขอเลี้ยนเชิญพี่น้องสดับทองเรื่องนิทาน นะ ฉันสิได้กล่าวต้านตอนกำเนิดช่วงสุขทุกกระปุกลงลังที่เลไก่รอกไก่เศร้า นะ เป็นอีลมปุ่มเป่าเหม็นกุยนั้นสู่โคกโลกขีดขีกาเคลื่อนมาห้อมเท่าผู้เดียว นะปากกะเบี้ยวโอ้ยปากกะปากเบี้ยวดังกะใหญ่ดอกคู่เงิน ตากะเลือนหูกะกางกะโดกข้างเลื่อนวามนะจากแม่นกำยังหน้าปิดมาแต่กำเนิดกำเนิดมาเดือดร้อนเครื่องหอนเผาตะกูล นะฉันสิเล่าตั้งแต่พุ่นเข้าเมื่ออยู่ในคันแม่มันฝันหน้าหน้าประหลาดใจนั้นจนบ้าฝันว่ากินมากมาบดเจ็ดปุงจนพุ่งไข่ลาบเลือดไก่ตั้งสามฟ้ามีเรื่องปานนั้นกะบอพ่อลาบเลือดงัวสามสี่หมอบย่อสดจนหมดเป็นตื่นขึ้นมาก็เลยหิวคิดอยากกินบอบมีแล้ว แนวว่ามันมีทองเข็นอันใดแต่อยากน้ำลายไหลอยากแต่ก้อยใส่ใส่ใส่มากน้ำแม่มันแสนปวดเล่าได้ทุนทุกทรกรรมเป็นน้ำเหนียวสุรกายเพศภายอยู่ในท้อง ประคองตุนสิตายเมียนสิบเดือนจนสิคอดแม่มันเก็บปวดท้องเจ็ดมือแต่หวนหุ่น นะ พอเมื่อมันออกก้นก็เลยขาดใจตายเกิดเป็นชายเมื่อคือเขา พอได้เอารอกไปเลี้ยง ผู้ใกล้เคียงม่อนตองจับปลายอุ้มกอดหอดบกะเข้าไก่ไผพ่อกะไม้มื่นแม่นไผไผก็ได้เอื่นว่ามนุษย์อัปปีเป็นกาเลียพลักบาปกรรมเสียมตองพอมันปองปุ่นเลี้ยงข้าวเดียวกะตายจากหากเป็นผู้ยาเท่าเอามาเลี้ยงอีกต่อไป อยู่ต่อมาผู้ยาได้ไว้เขตสังขารตายายเลยสงสารให้รับเอาไปเลี้ยง เพียงบ่พอเข้าในตายายกะหมดมอดหอดพอหลวงและแม่ป้าผู้มาเลี้ยงดอกต่อมันทั้งเอาอาหมูนั้นเครือญาติใส่โลหิตเขากะเสียเชียเวทจากมันนั้นไปเกียงผู้ใดเอาไปเลี้ยงกับเพียงกันตายแก่บักตูแสบพันพี่น้องส่วนเสาเผาพัน นับแต่เมื่อนี้นั้นมันกะเล่าดอกจอนจัดดอกเมียเอ้ยไปอาศัยน้ำวัดหมู่พระสงฆ์กระทรงวนทานพระคุณก็เลยให้มันหนีไปบ่เลี้ยงต่อก่อแต่ความเดือดร้อนพระสงฆ์อ่อนบ่เทกันมันก็เลยดนดันออกเที่ยวหลอกหาขอเลาะไปตามทางเอ้ยขันคำใส่กะนอนหัน ขอพันคันเอาผ้าเงินตาดอกเบี้ยบาทขอเธอนั้นเธอนี้ก็มีขึ้นมาไกลไว้กะไก่เป็นเท่าสังขาราเล่าเลยอ่อนหลังกะขดแอวกะทรงทรงลากว่าแต่หลัง เงินกะยัดใส่บังลอยกะสาบอาจไพ่ทั้งไพ่ไปไพ่มาคิดอยากหาบอนเก็บเมียนเฮียนบริสาด้วยถึงข้าวสวยจนเสียงเงี้ยงไปฝากเสียไว้รักษาให้บึงดู เสียวกะเลยบ่โหสาเหตุหายนะนับแต่มันหนีป่าดอกทางลาไหลลวงของทั้งปวงมองเศร้าสูญเสียดอกปีปนเกิดทุกคนมนมองมนเศร้าเอาเงินเท่าไปจ่ายกิน จนมาเมื่อตลอดเส้นลอยกระสาบดอกเงินพามมันมาทำเอาคืนสดเมื่อยมื่นยืนสื่อหากว่าเด้อเข้านี้บ่มีหยังสิแทนตอบมอบลูกสาวให้แก่เท่าความเว้ารถบ่มี คักกะใจละบัดมีคนแก่ในเมียสาวฝ้าวพาคนแก่งกระตูบตองมองมัวอำ ขว้าเอาแขนนางน้อยเมียแพงบ่ได้แต่งแยงเสพามถูบน้อยบ่อนเคยยังนกนางโน้นจังว่าแก้วกำก้อนนางนาดอมิตตาคิดเห็นคุณคงมีนาจึงคอยมาบ่คิดได้นางกะโสกีให้เหลือใจบอกเคยขาดวาสนาผู้ขาสั่งมาต่อยตำดินคิดอยากกินแกงฮอนอ่อนซ้อนเดี๋ยวนี้กินแก้วคิดอยากกินลาบก้อยผ่านมาพอแก้วกระปู เสียไรเด้อยอดสู่ผู้เคยหักเสน่หาเหี่ยม เสียนสาตาบ่สมหวังจึงในพังทลายมังบุญบุพเพคงสร้างดอกพามเท่าแก่คุณพ่อแม่ต้องใส่จึงจำให้ดอกอยู่รอม นะในตอนนั้นมีตตากับพำพร้อมทำหน้าที่ภรรยาบ่อิดนาละอาใจว่าผู้ใดสิหัวรอบนะพามก็พอใจหน่วยเสน่หารอกหักคอสำว่าพอกับลูกน้อยแนวสิต้อยแม่นบ่มี สุขแต่ในโลกนี้ว่าแม่นอยู่น้ำภาพไผกระทำสมเซลเสินกระใจดอกหัวยาม จนว่าพามชาวบ้านดาเมียตนนั้นขาเข็นอยากให้เป็นเหตุให้ได้เคยนังไทยมิตรตาม หญิงสาวบ้านพร้อมหน้าพวกถึกดาโกลาหนว่าผัวตนบ่เคยเตียงคันบ่มีอีรางมามพากันไปลงขามิตรตาอยู่เรื่องทาเรื่องนั้นเสียดเยยเอียงถอยรอกตั้งแดนโคตรเสือเมืองยากแค้นจึงได้แล่นมานำเขาเอาเก่าพี่พายผู้เก็บกายบ่ไอบ่บ่มีบ่โอ้ยบ่มีหมอหนุ่มแน่นผู้เป็นแฟนสู่เก่าสั่งมาเอาผู้เฒ่าได้ลุ่มทาดาประจานมิตรตาแล่นหอดบ้านให้จมสิลมจับพระมุกตาเพียนนางกะเราพ่อมาหน้าย่อยเป็นอีหยังนอกแพงซอยขวัญตาจังได้โจมแล่นไปโจมเจ้าอย่าให้ผู้ใดต้องเจ้าต้อยตี ว่าหามสุเมื่อนี้เจ้าคืออยู่ดีๆบัดมาเมื่อนี้เจ้าเป็นหยังจังเฮ็ดหน้าเข่งมามั่งยัง มั่งยัง ไผว่าสั่งไก่แก้วกูลืออีนางกูลือ เหลือว่าอีแก้วกูนี่ไปจูคุณไม่สอดแมงงอดยอดไหลใส่มือไก่แก้วกูลืออีนางกูลือ เหลือว่าอีแก้วกูนี่ไปจูคุณไม่บากขันขาคบมือไก่อีแก้วกูลือนะมีนางกูลือ เหลือว่าอีแก้วกูนี่ไปจุกกุนไม่แต่กับแต่พบมือกะอีแก้วกูรู้อีนามกูรู้ เหลือว่าอีแก้วกูนี่ไปจุกกุนไม่ดู แมงผู้ยอดไหลใส่มือกะอีแก้วกูรู้อีนางกูลืมนะ เหลือมาอีแก้วกูนี่สิมาโทรมานั่งไงคนิ่งแฟนสู่เก่านางเอออีกหรือเขาว่าให้เจ้าผัวก็สิมาแย่งดอกญาติเอา มิตรตากะจึงว่าจ่าตอบผัวชาลาว่าจะใครออกสู่ผัวดอกคนเท่า ว่าพี่พามเอ้ยอันขี้เข็บนั่นก็บ่ได้ตอดแมงงอดก็บ่ได้ปากกูนาก็ยังว่าเขาด่ากูนาเขาตีกูนาเขาด่ากูนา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 พามนาม คือเห็นว่าอีหนึ่งนั้นมันมาจับแขนกูยอกแล้วสับบักกอกูนั่นอีนั่นกายอีหนึ่งนั้นผมแดงแดงจอนจอกแลบลิ้นออกใส่กูอีนั่นกายอีหนึ่งนั้นตำออดปอดดากขอดขอดมันกองกุนใส่กูกะอีดันกายอีนั่นกาย อีหนึ่งนั้นโนมยันยานมันตีตาพันล้านเอากำปั้นฟาดหลังกูดังอักจนกูสมัครน้ำลายนั่นอีนั่นแหงอาย ว่าพระเมยกูอยากอายเลือล้นจึงเฮโหนกับเต้าต่อแต่นี้เขาและน้ำสีเศร้ายงบ่ ขันมีท่าสีใสตั้งตินใส่สวงกูสิยังอยู่ยังเทียมข้างพังสองขันบ่มีกูสิขึ้นมาอ่องเคลื่อนซ่านบ้านพ่อแม่กูแล้วจังแม่นอยู่ยากแท้มันอกแน่นอังมนุมพรามก็จึงลูกอยู่โอว่าแม่ตาวานตั้งแต่ไปขอท่านสู้จริงกระจวนว่าขอท้าสาไปสิให้ยาจ้าไปไล่ตั้งทุกสิ่งอย่างพี่ที่สู่ให้นางน้องอยู่สบายอันว่าเขาและน้ำพี่สิเต้าตั้งเองสิลองเพียงให้ฟังเสียงกล่อมนอนในมุงมิตรตาว่ายุงยุง เมียใส่ผัวเป็นกำก่อโอ้ย โอ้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 ยหากว่าเจ้าขี้ข้านสิขึ้นบ้านก่อนง่าย อีตาพามจึงได้ง่ายสิเข้าป่าคีรีเพื่อสิขอสองสีอยู่รงพงดาวหันใจเงาใจสั่นขั้นบ่ไปยันเมียจากออกปากเอิ้นสั่งน้องให้เราห้องใส่ก่อน ไผสิร้อนมาซื้อไม่ลังย่อมขังเจ้าจะได้ดังไกเจ้าจะได้นางไก่ขายให้แก่มันขันเจ้านอนในหันปักตัวเงินนี่อัดแกบดูนักหรือขันเจ้าปวกนอกบ้านขันเจ้าปวดนอกบ้านกะท้อร้อยขี่ใส่ติมพี่สิเล่มไปทิมข้าวกับแม่บ้านเกียงอ้อยห้อยโอ้ยยายใส่หนุ่มหน่อยมาเข้าหัวเมีย พี่สิเปียงไปเฝ้ามาไว้ให้ทาอยู่หน้าอีดูทอบ้าตันหาอมจุ่มจุ่มว่าสมาสิมมจากเขตแค่ ยังกลับไปกลับมาสั่งเสียเฟียฟันขอจบกันที่หาอยู่ที่กาไว้นี่ก่อนเจ็ดสิบเก้าบทตอนพระคาถาผูกนี้ สิร้องไว้ บอกว่าหลายแล้วละนะ สหัสธาเอิม โอ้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  โอ้